สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
วันนี้ตอนนี้เรามาอยู่กับสายซิ่งกันบ้างนะครับกับ4ประตูเตี้ยนะครับตัวนี้สีขาวด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้เครื่อง 2005 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ
โอ้น่าหล่อนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 682,000 บาทนะครับ
สำหรับสีขาวแบบนี้นะคะ
สีอื่นก็มีสีอื่นก็จะราคาแพงกว่าสีขาว
ใช่ 7,000 เท่านั้นเอง
7,000 เนาะเป็น 689 นะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกสีเงิน สีดำ แล้วก็สีเทาดำนะคะ
โอ้โหนะครับและแน่นอนนะครับคันนี้โปรพิเศษอีกแล้วนะครับกับ แต่งแบบ S Sporty ทั้งคันให้นะครับนี่
ใช่ ตัวนี้ลูกค้าใช้เงินรับออกรถอยู่ที่
52,500 บาทนะครับนี่
ก็คือจริงๆ ลูกค้าใช้ 50,000 แต่ว่า 2,500 เนี่ยก็จะมีการติดตั้งล็อกเทคเพิ่มด้วย
ล็อกเทคเพิ่มมาจริงก็คือ 50,000 นั่นแหละนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 9,400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี
โอ้สบายๆนะคะ ผ่อน่สบายๆเลย
แล้วได้แต่งทั้งคันด้วยนะรวมอยู่ในยอดทั้งหมดแล้วนะครับ
ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบ S Sporty เนาะ ก็จะเป็น S Sporty แบบเซตใหญ่เซตเต็มเลยนะคะ
เซตฮิตของเราเลยนะครับนี่ก็จะมีชุดแต่ง
ใช่ค่ะ
S Sporty 20 กว่าชิ้นทั้งคันให้เลยนะครับตั้งแต่กระจังหน้าเนาะ
เนาะ ค่ะกระจังห่น้าก็จะเป็นตัวครอบนะคะ
นี
ทั้งสีดำสีแดงแบบนี้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นครอบโครเมียม
รวมถึง ใช่ครอบโครเมียมตัว
ตัวนี้
C แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวกันชน
สเกิร์ต
สเกิร์ตรอบคันนะคะ
ใช่สเกิร์ตด้านหน้าโลโก้ S Sporty มาให้นะครับตัวนี้มาให้สวยๆเลยนอกจากนี้นะครับหน้านี้ด้วยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็จะเป็นตัว
wrap
แรปนะคะ เป็นลายคาร์บอนนะคะ แบบนี้เลย
wrap Kevlar คาร์บอนตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะ
ใช่ รวมถึงด้านท้ายแล้วก็เบ้ามือจับหรือว่าที่มือเปิดประตูหรือที่เปิดฝาท้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ใช่ แล้วก็ wrap ให้หมดเลย
แรปให้หมดกลมกลืนทั้งคัน
ให้มันเข้ากันกับทั้งคันแบบนี้เลยนะครับแต่ชุดแต่ง
ใช่ค่ะ
S Sporty เนี่ยนอกจากด้านหน้าเมื่อกี้นะ
ก็ยังมี
ทั้งคันนี่คือมีอีกเพียบนะครับ
ใช่ค่ะมีเนี่ยค่ะอย่างเช่นเสาอากาศนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวครอบกระจกมองข้างแบบนี้
ครอบกระจกมี Kevlar เสากลางนะครับมาให้
สเกิร์ตด้านข้างสติกเกอร์ข้างรถเนี่ยสั่งได้เหมือนกันนะคะอยู่ในเซ็ตอยู่แล้ว
ใช่นะครับ รวมถึงสปอยเลอร์หลังคานะครับ
แล้วก็ roll bar เตี้ยนะคะที่ อยู่บนกระบะ liner
roll bar เตี้ยใช่ แล้วก็สเกิร์ตหลังนี่ประกบ3ชิ้นเลยนะเข้ารูป
ใช่เข้ารูปสวยงามแน่นอน
คล้ายๆ X เลยนะ X X Series
ใช่ค่ะของเราเนี่ยคือชุดเต็มก็คือครบทุกอย่างจริงๆนะคะ
โอ้โหนะครับและแน่นอนนะครับ
ไม่มีใครเต็มกว่านี้แล้ว
อันนี้คือชุดใหญ่ของ S Sporty นะแล้วนอกนั้นเราเครื่องเสียงก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยจากเดิมมันไม่มีจอไม่มีอะไรนะเป็นเครื่องเสียง
ใช่ค่ะ
CD ธรรมดาเลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นจอ
ค่ะ
Android นะครับมาให้เลย
ใช่ค่ะ รวมถึงในฟังก์ชันของตัวจอเนี่ยเราก็มีการติดตั้งกล้องหลังนะคะที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวจอได้นะคะ
กล้องหลัง ใช่แล้วก็ยังมีติดกล้องหน้าด้วยซึ่งเชื่อมกับจอนี่แหละนะบันทึกเข้าเลย
ซึ่งมันจะเป็นกล้องบันทึกภาพใช่ค่ะหน้ารถเนาะไว้ป้องกันแบบอันตรายเนาะสมัยนี้ก็ควรมีติดไว้ก็จะบันทึกเป็นไฟล์ลงที่ตัวจอให้ด้วยเหมือนกัน
โอ้โห ใช่นะ นั่นแหละครบครันแล้วลูกค้าก็อย่างที่บอกครับสั่งติดล็อกเทคเพิ่มเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อความแบบอุ่นใจปลอดภัยนะคะ
โอ้โห
เนาะแล้วก็ตัวล้อตัวนี้นะคะของเราเป็นล้อ18นะคะ
นะครับล้อ18นิ้วต้องบอกอันนี้
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรคะที่ลูกค้าเลือก
รุ่นนี้มาเป็นตัว N5 นะครับ RS แดงนะครับตัวนี้
N5 RS แดงแต่ว่าลูกค้าเลือกที่จะไม่โหลดเนาะอันนี้ก็เลยใส่ไปเป็นยางใหญ่ให้
ใช่ใช่ ยางใหญ่ให้ 25550 R18 เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะทำให้ ลองเหมือน นุ่มนวลมากขึ้นในการขับขี่นะคะป้องกันการแบบซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น
โอ้ขับดี ใช่ขับนิ่มเหมือนคล้ายๆล้อเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะโดยที่ได้ล้อ18แบบสวยๆด้วย
ใช่พอใส่กับตัวเขาใหญ่นะ Max N5 นี่คือสวยมากเลยนะ
ใช่ค่ะเข้ากันเลย
แล้ว N5 ข้างหลังนี่บอกเลยว่าเงาลึกแบบสุดแล้วอะครับต่างจากเขาบอกว่าธรรมดาเยอะเลยนะครับตัวนี้นี่
ใช่ค่ะในเซ็ตของเราบอกแล้วว่าเลือกสรรแต่สิ่งที่แบบดีๆให้กับลูกค้าแน่นอนใช่
คัดเต็มที่นะครับจัดเต็มมากๆเลย
เนาะก็เบสเซ็ตคันนี้อยู่ที่ 52,500
52,500 ผ่อน 9,400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่
แต่งสวยแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมเอารถไปส่งเนาะ
ให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาครกันนะครับนี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาตุ๊กตาไปเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอลูกค้าที่บ้านกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ